เทศบาลตำบลสำโรงเหนือ โดย ดอกเตอร์ธนาชัย เพชรบดี นายกเทศมนตรี และ ดอกเตอร์ลือกฤษ เพชรบดี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี จัดโครงการดำเนินการศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ และฝึกอาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในกิจกรรมตลาดสร้างรายได้ ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน ในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ และลานจอดรถชั้นบี สำนักงานเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ โดยมีสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชน ผลิตภัณฑ์จากกลุ่มสตรี ผลิตภัณฑ์จากชุมชนในเขตพื้นที่เทศบาล และสินค้าราคาประหยัด มาจำหน่าย เพื่อให้ประชาชนได้มีการพัฒนาทักษะอาชีพให้ดียิ่งขึ้น และมีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าเพิ่มมากขึ้น เป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชนต่อไป เทศบาลตำบลสำโรงเหนือ จึงขอเรียนเชิญประชาชนทุกท่าน ร่วมชม ช็อป ชิม สินค้าราคาประหยัด ในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ และลานจอดรถชั้นบี สำนักงานเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ